เปิดไฟสูงเพื่อนเปิดไฟสูงกูไม่ได้ยินรีไวกับโบนะ
มามามาพี่โชว์มาแล้วพี่
แต่ขบวนอย่าแต่ขบวนอย่าชนกันเอง
ตรงกลางเด้อเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางนะ
ดันมาหน่อยข้างหลังรีบดันขึ้นมาดิ
ไปดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เอากูดันมาแล้วกูดันมาแล้ว มาดันมาเพื่อนดันมาดันมา
เหยียบมิดเลยเหยียบมิดเลยเร่งเลยเร่งเลยเร่งเลย
ดันค่อยดันค่อยดัน
ต้องเสานะพี่ต้องเสา
ไอ้เลยไอ้เลยเห็นป้ายป่ะลงตรงป้าย ไปเพื่อนไป
ตบก่อนนะ
ไปกันนางไปลงตรงป้ายไปไปกันนางไปลงป้ายไปไปลงป้ายไป
เห็นป้ายไหมเห็นป้ายไหม
ไปหลังไปหน้า
ไปลงใต้ไปเพื่อนไปลงใต้ไป
ไปหลังหรือไปหน้า
ไปไปหลังไปหลังเพื่อนไปหลัง
ฝั่งนี้เรามาใช่ไหม
ไปหลัง
ฝั่งที่เรามาพี่ฝั่งที่เรามาฝั่งที่เรามา
ไปฝั่งนี้เรามา
ที่เรามาทางที่เราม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 า
ไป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 ลงไปลงไปลงไปลง
ที่เรามาไปทางที่เรามา
ไปลงเพื่อนไปลงไปลงไปลง
ไอ้ฟังมึงมาลงมารวมมารวม
เพื่อนล่วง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 
ต้องลงแล้วต้องลงแล้วต้องลงแล้วเพื่อนต้องลงแล้วต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
ลงลงไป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  ลงไปลงไปลงไป
เยอะเยอะถนนอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
เพื่อนเซ็ตรอเซ็ตรอชนไปชนไป
เล่นตรงถนนนะเล่นตรงถนนอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
มันตกรถไปแล้วมันตกรถคันนึง
สวยแล้วสวยแล้วข้างหลังนุชข้างหลังนุชข้างหลังนุชปืนมาดิปืนมาดิข้างหลังนุช
เฮ้ยเฮ้ยไปเล่นในไฟโฟกัสในไฟโฟกัสในไฟตรงกลางตรงกลางโฟกัสตรงกลางโฟกัสตรงกลางลงมาเล่นถนน
เอาตายเอาตาย
ไปไปกลางไฟเลยไปกลางไฟเลย
ไปเล่นวงหลักไปเล่นวงหลัก
ปืนปืนไปยิงตบขึ้นหน่อย
เอาศพมันมากันกินังศพมันมาศพมันไปด้วยเดี๋ยวมันเห็นมาศพมันไปด้วยเดี๋ยวมันเห็นยัดไปกันยีนังยัดกันยีนังยัดช่วยกันกันยีนังไหวไหวกันยีนังไหวอยู่ใหญ่เพื่อนไป
มันตกดานมันมือเพื่อนกันกีฬา
ไอ้จิมเกิดจิม
เร็วเร็วคือแล้ว
ตายโง่ ฟังกูไอ้อาชีฟังกายใจยังคือเช็ค
ตรงนี้เยอะ ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไปกลางตรงออกเอาเกิดแล้วกลับไปไฟเกิดแล้วกลับไปกลางไฟเกิดแล้วกลับไปกลางไฟกลับไปกลางไฟ
มันไม่ได้คุยเลยเลยเฮียกระจอกมากไอ้สัตว์
ตายเฮียแกปากไอ้สัตว์
เกิดแล้วกลับไปกลางไฟเกิดแล้วกลับไปกลางไฟกลับไป
สวยส่งไปเอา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 ส่งไปหมด
เฮ้ยเสียงมึงหายไปไหนวะเสียงมึงหายไปไหนเสียงมึงหายไปไหน
สัตว์อีควายอีนรก
เอามีมาชุบเอามีมาชุบเอามีมาชุบ
มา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 ชุบได้
ชุบได้ชุบได้
ชุบได้
ใครเพื่อนตัวเองโง่ อารมณ์กันกีฬาตายจะหมดแล้ว
กันกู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  กันกูกันกูกันกู
เอาเพื่อนเยอะ
เฮ้ยกูตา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 ย
ดันขึ้นมากันกีฬาดันขึ้นมาดันขึ้นมาไหวช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนดันขึ้นมาช่วยเพื่อนดันขึ้นมาช่วยเพื่อนดันขึ้นมาไหว
อะไรขนาดนั้น
ไปไปไปช่วยช่วยช่วย
ไม่เหมือนแพ้นี่
เหี้ยกูบอกให้มึงก็ลงกระสุนมึงแพ้แล้วมึงรู้ตัวไปโง่
ไกนังเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนชุบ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 ไปสวยแล้วก็ไปหาเพื่อนนะก็ไปหาเพื่อนหลุดกูชุบอยู่เลยมึงไอ้หลุดไปเรียกเพื่อนกลับมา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 หลุดกลับมาเรียกด้วยกันไกนัง กูได้มึงนะมึงฟังกูเว้ยกูกำลังจะเติมสกอร์
เฮ้ยเล่นกลางไฟเล่นกลางไฟ
ช่วยไปเย็นช่วยไปเย็น
เล่นกลางไฟให้หมดเล่นกลางไฟให้หมดเล่นกลางไฟให้หมดก่อน
เอาเพื่อนเลยเอาเพื่อนด้วยมึงเอาเพื่อนด้วยการกินเอาเพื่อนด้วยมึงเห็นเพื่อนตายไหม
พี่ชุบยัง
ชิงโง่
ยืนนี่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 
ยืนยืนยืนรอเลย ดึงศพไปดึงศพ
ยัดยัดยัดมายัด
ฮัลโหลโลด
เฮ้ยไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟด้านหลังเยอะไปเล่นกลางไฟไปเติมกลางไฟ
เอาตัวหลุดมาดิเอาตัวหลุดมาดิ
กลับหลังดิกลับหลังดิกลับหลังดิ
มึงทำได้เยอะไงมึงทำได้เยอะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมัวทิ้งมัวศพไปทิ้งมัวศพไปทิ้งมันกำลังโง่เลยมันกำลังโง่มันกำลังโง่มันกำลังโง่มัวศพไปทิ้ง
ไปช่วยเราสวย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 
เฮ้ยเอาไอ้เฮียนี่ดิเอาไอ้เฮียนี่ดิ เอาโปดิเอาโปดิเอาโปดิเอาโปไอ้นี่เกิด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 
เอาศพออกไปเอาศพออกไปเอาศพรีบปิดรีบ
ไปดันขึ้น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 ไป
มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
กูทำมึงทำเหี้ยไปเลยเพื่อนกันมาเลยเพื่อนกันมาไกลดาวเราไปสวยเราไป
ยังไงมึงก็ไม่ไหวไฟเต็มมึงไม่ไหวแน่ ไฟเต็มมึงไม่ไหวแน่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ทำเฮียอะไร ทำเฮียอะไรทำครัวอะไรทำครัวอะไร
เรามาดิมึงสอดเชิญมันดิ
มึงปากดีเหรอมึงปากดีเหรอไอสัตว์มึงกับตัวปากดีเลยไปไหนมึงไปไหนตัวปากดีเลยมึงอะ ตัวปากดีเลยสัตว์มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงหนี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 ไปไหน
ใจเย็น พี่พี่กูบนให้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 เชื่อใจกูเชื่อใจกูกูบนเองเชื่อใจกูเชื่อใจกู
อืมโทษที
ใจเย็นดิไม้ พี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่มึงมึงได้ปืนมายิงดิได้ปืนมายิงไหม
ไอ้น้องไข่ใบที่สามรู้จักเปล่าไอ้เหี้ยไข่ใบที่สามจะฟักแล้ว
เฮ้ย ปากมึงไปไหนให้สัตว์มึงปากดีไม่ใช่เหรอตอนแรกอะมึงปากดีไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยจอ
เอาเฮ้ยมึงเก่งไม่ใช่มึงไปไหนมึงเก่งไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้กระจอก ไอ้เหี้ยไอ้ดีมจีสัตว์ไอ้แก๊งดีมจีไอ้เหี้ยเกตทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย
คุยไอดีเอ็มแอฟไอ้สัตว์ไอดีเอ็มแอฟไอดีเอ็มแอฟไอ้เหี้ยไอดีเอ็มแอฟ
เหี้ย
เรือโบหลุด
ตายแล้วมันยังไม่ตายนะไอ้เหี้ยหมาวัดเนี่ยมันยังไม่ตาย
เอาไปไป โหลนะพูดนะพูด
มึงจะไปไหนพวก ดี เอ็ม แอฟมึงจะไปไหนพวก ดี เอ็ม แอฟฮะมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนพวก ดี เอ็ม แอฟไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน ดี เอ็ม แอฟไอ้สัตว์
ไหวไปเหี้ยไหวไป
สามร้อยเลยเหรอหลุยเว้ย
เพื่อนอุ้มศพอย่าหูดับเพื่อนอุ้มศพอุ้มศพกูยังไม่ให้กู
ถือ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 ศพ
ไปไปซ่อมรถเลยไปซ่อมรถเลยไปซ่อมรถเลยใครไม่มีอะไรไปซ่อมรถเลย
ไปบอลไม่ไหวไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
โอเคหมดเลย
เอาแม่งดิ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 
ยังไม่มีศพพี่อีกพี่อีก
ดักดักบนรถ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 คนนึงดักบนรถคนนึงดักบนรถคนนึง
ตามกูคนนึงมาศพ
ไปไปพี่
มึงเกิดเหรอ
มามาพาไปเอาพาไปเอาขึ้นรถขึ้นรถ
พี่โชว์ไปเลย
เนี่ยเนี่ยในพุ่มเนี่ย
เพื่อน วาวเพื่อนเพื่อนวาว
มีไหมมีลองกดอุ้มดูเนี่ยพุ่มเนี่ยพุ่มหลังเนี่ย
ผมว่าน่าจะรู้มือพี่
เรียบร้อยไอ้เหี้ยไปไป
ผมว่าน่าจะรู้มือผู้มือหรือเปล่า
ไว้เดี๋ยวนี้แหละหายหมดแล้วไอ้เหี้ย
หายเหรอ
เออ
รู้มือสัตว์ดีไม่แอบไม่พอ ดี เอ็ม จี ไอ้เหี้ย พี่พาผมไปเอารถก่อนตรงไฟ
สวยวันนี้เก่งมาก
พี่พี่พาผมไปเอารถก่อนตรงไฟ
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุกไปช่วยหน้าคุกคอปโป
ขับรถกลับมาไม่ได้หรอขับรถ
คันเดียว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 มึงตามมาหน่อยเบาตามมา
โอเคโอเคกำลังไป
พี่เกลอดไปหรอพี่เกลอดไปกับผู้หญิงนะคนนึงอ่ะ มีศพไหม
กูตามมาอยู่โฮมโปรเพื่อนเบาคันเดียวเลย
พี่อยู่ไหนพี่
หัวหัวตุนเลยเฮียเนี่ย
พี่ไอแปดปะ
ไม่อย่าเพิ่งป้อนนะอย่าเพิ่งป้อนนะอย่าเพิ่งป้อนนะเร็วเร็วเร็วขึ้นรถอย่าเพิ่งป้อน
ฟังกู
อย่า
เพิ่งป้อนไปหาจุด
ป้อนอย่าเพิ่งป้อน
ไป
ป้อนเด็ดขาดอย่าเพิ่งป้อนนะอย่าเพิ่งป้อนนะ เอาไอ้พวกกระจอกนี่มาคาตีนไว้ก่อน
โบอยู่ไหนพี่โบอยู่ไหน
ออกจากโซนฟังไงหลุยจากโซน
ไอ้พวกจะโซนหน่อยพวกจะโซนหน่อย
ไปกลางไฟไปกลางไฟไปกลางไฟพี่วาว
กูฟังกูห่อยี่
ไอ้น้องพี่ออกมาแล้วพี่ออกมา
ห่อยี่แปด
เอาแล้วเจอไหน
นานไปนานไปยี่แปดนานไปไปหาหลุยไปหาเพื่อนก่อนหลุยหาเพื่อนก่อนหลุย
ยี่สิบเจ็ดมันก็ห่อได้แล้วยี่สิบเจ็ดอ่ะ
รถมัน